ใหม่ๆ นะครับนะ แม่ทหาร ใหม่ๆ ครับ สาวน้อยจากฝั่งซ้าย มาขายเอง
ถุงละจักบาท
120 ครับ ในข้างใน 103 ได้ลูก ใน 103 มี 120 อันนี้ใหม่พร้อม สดพร้อม ขุดมาเองเรียบร้อย เห็นบ่ สาวลาวสวยๆ บ่าวทหาร สาวน้อย เอาถุงหนึ่ง หาขุดยากสิตาย กว่าจะได้กิน กว่าจะได้กินนี่วะ แต่พ่อน้องลูก พ่อมาบ่ พ่อนี่เป็นอาเจ้าบ่ เขาเป็นน้อง เป็นเอื้อย <laughs> ก็เราแม่เจ้าแม่นติ <laughs> สาวฝั่งซ้าย เอามาสี่ห้าถุงเบิด พี่น้อง เบิดแล้ว ใหม่ๆ เลยครับ ใหม่ๆ สาวน้อย สาวน้อย เว้ากะน้อย ยิ้มกะน้อย
ถุงละเท่าไหร่วะ จี่ป่ม
120 แม่ เอาใหม่ๆ เลยครับ ใหม่ๆ เลยแม่
เอาบ่จี่ป่มที่มาลาด
เอาใหม่ๆ ครับ ใหม่ๆ ข้ามมาเมื่อกี้นี่เอง เพิ่งข้ามมา
มาโคตรสวยเลย
สวยลูก มาสวยเลย มาคือมาสวยเถอะลูก
นับติดรอเฮ็ดอันนั้น
ฮะ
นับติดรอเลยเฮ็ดอันนั้น
อ๋อ 120 ครับผม 120 ครับ อันนู้นตัวนี้ ให้เพิ่นนะลูก ครับ มีสองถุงนี่ละสุดท้าย 120 120
ใส่เสื้อกาก มันบ่มีเสื้อกาก
นี่ครับ มีตัวหนึ่ง อันนี้ 120
โอเค เอา 100 เนาะ
ครับ
จ้า จ้า โอเค อ่ะ
เบิดพอดี คราวเดียวเบิดแล้ว หมดพอดีเลย เอามาน้อย ของหายาก ของหายาก ของหายาก
ไปหามาอีกละ มาขายอีก ขายดีๆ มื้อรุ่นก็ได้
บ่ได้อันนั้น บ่ได้ไปขุดเอง ซื้อต่อเขาเจ้ามาคือกัน
เออ
ซื้อต่อมา
ตัวงามบ่ ตัวใหญ่บ่
ครับ ใหญ่
บ่ใหญ่ปานใด
ธรรมดาละ
เอามาป่นแซ่บ
เออ ธรรมดา ธรรมดา เอา ขายดี ขายดีอีหล่ะ สาวน้อยมาจากฝั่งซ้ายครับผม